ถ้าอยากหุ่นดีน้ำหนักลด สิ่งนี้คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาด สิ่งนั้นก็คือเนยถั่วนั่นเอง มาดู เจ็ด คุณประโยชน์จากเนยถั่วของอร่อยที่เหมาะต่อการลดน้ำหนักกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง ช่วยลดน้ำหนัก แม้ว่าเนยถั่วจะจัดอยู่ในประเภทของอาหารที่มีแคลอรี่สูง แต่หากกินในปริมาณที่เหมาะสม ก็ช่วยลดน้ำหนักได้ดีเช่นกัน เพราะหนึ่งหน่วยบริโภคของเนยถั่ว หรือประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนั้น ให้ปริมาณไฟเบอร์ถึง สอง กรัม และโปรตีนประมาณ เจ็ดจุดหกแปด กรัม ซึ่งสูงมาก จึงช่วยให้รู้สึกอิ่มท้องได้นาน และยังช่วยลดความอยากอาหารระหว่างวันได้ดีอีกด้วย สอง ป้องกันโรคมะเร็ง ในเนยถั่วอุดมไปด้วยวิตามินอี ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยในการบำรุงสายตาและสมองเท่านั้น แต่ยังเป็นสารอาหารที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้ มะเร็งปอด มะเร็งตับ หรือมะเร็งในช่องท้องก็ตาม อีกทั้งยังสามารถต่อสู้กับเซลล์มะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย สาม ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ถั่วลิสงซึ่งเป็นถั่วที่ถูกนำมาทำเป็นเนยถั่วนั้น อุดมไปด้วยวิตามิน บี สาม หรือไนอาซิตินที่สูงมาก ซึ่งสารอาหารชนิดนี้มีความสำคัญต่อการบำรุงสมอง และช่วยป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์ รวมทั้งปัญหาต่างๆเกี่ยวกับความจำได้ดีอีกด้วย เพราะฉะนั้นใครที่ขี้หลงขี้ลืมจัดเนยถั่วเลยค่ะ สี่ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย เนยถั่วอุดมไปด้วยสารอาหารประเภทโปรตีน ซึ่งเป็นสารอาหารที่สำคัญต่อการเสริมสร้างและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย อีกทั้งยังช่วยเพิ่มกระบวนการเผาผลาญในร่างกายได้เป็นอย่างดี ห้า บำรุงสุขภาพหัวใจ สำหรับสาวๆที่ต้องการบำรุงสุขภาพหัวใจ แนะนำให้กินเนยถั่วกันค่ะ เพราะเป็นอาหารที่อุดมไปด้วยกรดพีคูมาริก ซึ่งเป็นกรดที่จะเข้าไปซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกทำลาย ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดหัวใจนั่นเอง หก บำรุงกระดูก แน่นอนว่าสารอาหารที่ช่วยในการบำรุงกระดูกก็คือแคลเซียมและแมกนีเซียม ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ล้วนมีอยู่ในเนยถั่ว ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก หากเนยถั่วจะจัดเป็นอาหารที่ช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง พร้อมทั้งยังช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกให้กับเด็กในวัยเจริญเติบโต รวมทั้งผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะสูญเสียมวลกระดูกตามวัยได้ดีอีกด้วยนะคะ เจ็ด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล เนื่องจากไขมันที่อยู่ในเนยถั่ว คือไขมันชนิดเดียวกับที่พบในน้ำมันมะกอก ซึ่งถือเป็นไขมันที่ให้ประโยชน์แก่ร่างกาย อีกทั้งยังมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจ รวมทั้งยังมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีอย่าง แอล ดี แอล และช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีอย่าง เอช ดี แอล ได้อย่างมีประสิทธิภาพแทน สำหรับสาวๆคนไหนที่ไม่มั่นใจในการกินเนยถั่ว เพราะคิดว่าเป็นอาหารที่ส่งผลต่อการเพิ่มน้ำหนักนั้น บอกได้เลยว่าสารอาหารชนิดนี้ไม่ทำให้อ้วนอย่างแน่นอน หากสาวๆสามารถควบคุมการกินในปริมาณที่เหมาะสม ก็คือไม่เกิน สอง ช้อนโต๊ะต่อวัน ดังนั้นใครที่อยากให้ร่างกายได้รับประโยชน์ตามที่กล่าวไปข้างต้น ลองหันมาให้ความสำคัญกับการกินเนยถั่วกันดูนะคะ เชื่อว่าจะช่วยทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เมื่อเห็นถึงประโยชน์แบบนี้แล้ว แอดมินก็ไม่มีวันพลาดแน่นอนค่ะ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามช่อง YAY Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ